ขึ้นรถไปเที่ยวกันค่ะทุกคน วันนี้ไปเที่ยวห้างจ้า Let's go, let's go. ถึงแล้วทุกคนเซ็นทรัลเวสเกต โมจิปลาอ๋อ จากญี่ปุ่นนะนี่ นั่งนี้ดีกว่าเนี่ย นี่เราอยู่ที่ร้าน Japanese นะ KOFUKU ออเดอร์ฟรีนะ เป็นเกี๊ยวทอดอันนี้กรอบยำแซลมอนไทยน่ากินแล้วก็มีชีสด้วย แซลมอนย่าง spicy มากเลยทุกคนวันทาโกยากินะ
นี่มีอายังไม่เคยกินอันนี้
ตายแล้ว
แสดงว่านางหุย
เนี่ยเป็นหนอนชาเขียวโอ้ยโอ้ยหัวโยกหัวโปกอยากกินโฟมเอ้ากินอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนร้านนี้ได้อยู่นะอาหารอร่อยอยู่นะทุกคนแวะมาได้นะ KOFUKU นะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตให้น้องหมาเข้าด้วยนี่ไงไส้กรอก บางหวังไส้กรอกอีสานไก่อ๋อ
ถ้าเจอชุดเล็ก60ชุดใหญ่100
อ๋อ
ถ้า60นี่มันก็ได้ประมาณขีดนึงนะ
ลดราคาจากอะไรจาก1,900เหลือ1,800
ลดไป100
โอ้แต่มันใหญ่นะกี่ลิตร
ฮอตยี่ห้ออะไร
โอ้เยอะอยู่
แอร์มีเทคไม่รู้จักเลย
ก้านยาวโอ้ยหอมมากกล่องละแพ็คละ65 บาทขายดีนะจ๊ะเพื่อสุขภาพโอ้ยังไม่ถึงเลยหิวข้าวทุกคนน้องมีอาหิวข้าวไปเที่ยวห้างตั้งแต่เที่ยงตอนนี้6 โมงเย็นแล้วโอเคกินข้าว